วันนี้เป็นวันแรกของชีวิตที่เหลือของคุณ คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ประสบการณ์นำมาซึ่งความหวัง โรมบทที่ 5 ข้อ 4 และความทรหดอดทนทำให้เห็นว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้ และการที่เป็นเช่นนั้นทำให้มีความหวัง อ่านเพิ่มเติม โรมบทที่ 5 ข้อ 3-5
มีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของผมที่เชื่อว่าพระเจ้าจะประทานสิ่งที่ผมต้องการอย่างน่าอัศจรรย์ใจ เพราะนั่นคือสิ่งที่พระวจนะของพระองค์สัญญาไว้ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 19 ถึงแม้ว่าผมไม่เคยมีประสบการณ์เช่นนั้นเลย แต่วันนั้นก็มาถึงเมื่อผมไม่ได้มีเพียงแค่ความเชื่อ แต่ความเชื่อนำผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมมาให้ด้วย ผมได้ประสบการณ์ตามความเชื่อของผม ประสบการณ์ครั้งนั้นมีผลบางอย่างกับผม ผมไม่สามารถพูดได้ว่าสิ่งนั้นทำให้ผมมีความเชื่อ เพราะผมมีความเชื่ออยู่แล้ว ถ้าผมไม่เชื่อก็จะไม่ได้รับ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมยากอบบทที่ 1 ข้อ 5-7 แต่มันได้เพิ่มความเข้มแข็งทางความเชื่อของผม โดยการทำให้เกิดความหวังใหม่ ก่อนหน้านั้นผมหวังว่าการจัดเตรียมของพระเจ้าน่าจะเกิดขึ้น แต่หลังจากนั้นผมหวังว่ามันจะเกิดขึ้นอีกครั้งแล้วครั้งเล่า และหลังจากที่ได้เห็นการจัดเตรียมของพระเจ้าหลายต่อหลายครั้ง ผมจึงมีความคาดหวังและเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงจัดเตรียมให้ตลอดเวลา การมีประสบการณ์เรื่องการจัดเตรียมของพระเจ้าได้สร้างความหวังใหม่และความเชื่อในหัวใจของผม ในหัวใจของคนที่ได้สัมผัสถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง จะมีความเข้มแข็งและหยั่งรากลึกในความหวัง อย่างผู้ที่ไม่มีประสบการณ์จะไม่สามารถเข้าใจหรือชื่นชมได้ คนที่เคยสร้างบ้านแล้วจะมีความมั่นใจ และความมั่นคงแบบที่คนสร้างบ้านครั้งแรกไม่สามารถเข้าใจ พวกเขาอาจจะสามารถลอกเลียนแบบการปฏิบัติงานของช่างที่มีประสบการณ์ได้ หรือแม้กระทั่งทำได้ดีกว่าแต่ประสบการณ์ทำให้ช่างคนหนึ่งได้แสดงความชำนาญมากกว่าอย่างชัดเจน ไม่มีทางลัดสู่การมีประสบการณ์ แต่ก็อย่างที่คำพังเพยบอกไว้ว่า วันนี้เป็นวันแรกของชีวิตที่เหลือของคุณ ลองทดสอบพระวจนะของพระเจ้าดูในวันนี้ เมื่อเราเริ่มเชื่อตามพระวจนะของพระเจ้า และมีประสบการณ์จากพระเจ้า ประสบการณ์ที่เรามีจะเพิ่มพูนความหวังและความเชื่อให้กับเราและเราสามารถเริ่มชื่นชมยินดีกับผลลัพธ์อันยอดเยี่ยมของความหวังที่เพิ่มพูนขึ้น
เมื่อเราเริ่มเชื่อตามพระวจนะของพระเจ้าและมีประสบการณ์จากพระเจ้า ประสบการณ์ที่เรามีจะเพิ่มพูนความหวังและความเชื่อให้กับเรา
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกมีประสบการณ์กับพระองค์ในทุกๆวัน เมื่อลูกอ่านพระคัมภีร์และมีความเชื่อ ลูกก็จะมีประสบการณ์กับถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน